สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้ก็มาพบกับคุณครูยะเช่นเคยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กทุกคนสบายดีไหมคะ ทานข้าวกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย ทานข้าวทุกคนหรือยังคะ ทานแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างวันนี้เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือเปล่าเอ่ย พร้อมที่จะทำกิจกรรมไปร่วมกับคุณครูยะไหมคะ ถ้าใครพร้อมแล้ว เอามือวางไว้ที่หัว เธอช่างน่ากลัวน่ากลัวจริงๆ เอามือวางไว้ที่ไหล่ เธอช่างไฉไลไฉไลจริงๆ เอามือวางไว้ที่ตัก เธอช่างน่ารักน่ารักจริงๆ มือวางที่ตัก ยืดหลังตรงนะคะอ้าววันนี้นะคะคุณครูยะมีเกมเรียงลำดับพยัญชนะไทยนะคะ มาให้เด็กๆได้ร่วมกันสนุกนะคะ ท้ายคลิปคุณครูก็ยังมีวิธีการเขียนพยัญชนะที่ถูกวิธีมาฝากเด็กๆด้วยนะคะอ่าถ้าเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วนะคะ ตั้งใจฟังคุณครูยะให้ดีตอบคำถามในเกมของคุณครูยะให้ได้นะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไดโนเสาร์พร้อม ร้องเพลงไดโนเสาร์ก่อนเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันนะคะ เจ้าไดโนเสาร์ตัวใหญ่ กินผักผลไม้นานา ไดโนเสาร์แข็งแรงหนักหนา รับประทานอาหารห้าหมู่ เด็กๆอยากร่างกายแข็งแรง ลองทำตามไดโนเสาร์ดู รับประทานอาหารห้าหมู่ จะแข็งแรงอย่างไดโนเสาร์เอ่ย เจ้าไดโนเสาร์ตัวใหญ่ กินผักผลไม้นานา ไดโนเสาร์แข็งแรงหนักหนา รับประทานอาหารห้าหมู่ เด็กๆอยากร่างกายแข็งแรง ลองทำตามไดโนเสาร์ดู รับประทานอาหารห้าหมู่ จะแข็งแรงอย่างไดโนเสาร์เอ่ย เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนในวันนี้กันเลยจ้า อ้าว เรามาดูข้อแรกกันเลยนะคะเด็กๆจ๋า คุณครูยักษ์จะมีพยัญชนะให้เด็กๆดูนะคะ ในแต่ละข้อจะมีอยู่สามตัวนะคะ ให้เด็กๆสังเกตให้ดีๆนะคะอ่าที่คุณครูยักษ์เปิดให้ดูอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นพยัญชนะที่เรียงลำดับได้ถูกต้องนะคะ จำไว้ให้แม่นยำนะคะลูก พยัญชนะในข้อแรกนะคะ ก็จะมีขอขวด คอควาย และคอคนนะคะ เด็กๆดูพยัญชนะตรงนี้จำไว้ให้แม่นยำนะคะ ท่องกันให้ได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูยะจะให้เด็กๆบอกพยัญชนะเรียงตามลำดับมาให้ถูกต้องนะคะ อ้าว จากที่เราได้ดูพยัญชนะที่เรียงลำดับตะกี้ พยัญชนะที่เรียงลำดับตัวแรกขึ้นต้นด้วยตัวอะไรคะลูก ตัวอะไรคะ คอควายหรือ ขอขวดคะที่คุณครูอยากให้เด็กดูตะกี้ เมื่อสักครู่นี้พยัญชนะที่ขึ้นต้นตัวแรกก็คือ ตัวอะไรคะเด็กๆ ขอขวดใช่ไหมคะ ขอขวดเมื่อเด็กๆท่องขอขวดเสร็จแล้ว พยัญชนะตัวต่อไปถัดจากขอขวดเป็นตัวอะไรคะลูก ขอขวดของเราตัวต่อไปก็เป็น คอควายเข้านา เก่งมากจ้ะ คอควายแล้วตัวต่อไปเป็นอะไรเอ่ย ขอขวดของเรา คอควายเข้านา คออะไรคะ คอคนขึงขัง ใช่ไหมคะเด็กๆจ๋า จะใช่หรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยของคุณครูกันนะคะ พร้อมแล้วนะคะ ภาพเฉลยที่ถูกต้องนะคะ เป็นยังไงเอ่ย เรียงลำดับได้ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลยจ้า พยัญชนะในข้อที่สองนะคะ อ้าว ก็จะมี มอม้า ยอยักษ์ รอเรือนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาเรียงลำดับในเกมนี้ให้ถูกต้องด้วยนะคะ รูปภาพม้ากับยอยักษ์ พยัญชนะที่คุณครูยะให้ดูที่ขึ้นต้นตะกี้เป็นตัวอะไรคะลูก มอม้าหรือยอยักษ์เอ่ย ตัวอะไรนะ ตัวอะไรคะจำได้ไหมคะลูก เริ่มต้นที่มอม้านะคะ มอม้าคึกคัก พยัญชนะตัวต่อไปจะต้องเป็นอะไรคะ ยอยักษ์หรือจะเป็นมอม้าอีกตัวหนึ่ง มอม้าคึกคักตามด้วย ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ เก่งมากจ้ะ ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ตามด้วย รอเรือหรือจะเป็นยอยักษ์อีกตัวหนึ่งเอ่ย มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ตัวต่อไปก็จะเป็น รอเรือพายไปนั่นเองค่ะ ถูกหรือเปล่าคะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะคะลูก เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกหรือเปล่าเอ่ย ถูกต้องนะคะ เก่งมากเลย ในข้อนี้ใครตอบถูก เรียงพยัญชนะได้ถูกต้องยกมือสิคะ เก่งมากจ้า เยี่ยมมากเลยนะคะ เรามาดูพยัญชนะในข้อต่อมากันบ้างนะคะ ลองเรียงให้คุณครูย้ำใหม่ได้ไหมคะ เราดูการเรียงที่ถูกวิธีมาแล้วนะคะ ลองเรียงดูซิว่าพยัญชนะที่เด็กๆเห็นอยู่ตรงนี้มีสอเสือ หอหีบ สอฤาษี ถ้าคุณครูยะให้เด็กเรียงใหม่ เด็กๆจะสามารถเรียงได้ถูกต้องหรือเปล่า อ่า มาลองดูสักข้อนะคะ สอเสือ หอหีบ สอฤาษี พยัญชนะอะไรขึ้นก่อนคะลูก อะไรคะ สอฤาษีหรือหอหีบคะขึ้นก่อน สอฤาษีหนวดยาว ตามด้วยอะไรคะ อะไรเอ่ย สอเสือหรือสอฤาษีอีกตัวหนึ่งคะ สอเสือค่ะ ตัวสุดท้ายจะเป็นอะไรเอ่ย อะไรคะลูก หอหีบใช่ไหมคะ ถ้าเรียงแบบนี้จะถูกหรือเปล่า สอฤาษี สอเสือ หอหีบ ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ ถูกไหมคะ ถูกต้องนะคะ เก่งมากเลยจ้า เดี๋ยวเด็กๆมาดูนะคะ พยัญชนะในข้อนี้ก็จะมี ซอศาลา อะไรคะ ลอลิง ตามด้วย วอแหวนใช่ไหมคะ เอ๊ะเด็กๆจ๋า ตรงนี้เรียงพยัญชนะให้ถูกต้องหรือยังคะ อ้าว เด็กๆลองมาดูซิว่าเขาเรียงถูกหรือเปล่าตะกี้นะคะ พยัญชนะตัวแรก ขึ้นต้นด้วยอะไรคะลูก ลอลิง หรือวอแหวนคะ อะไรคะ ลอลิงนะคะ ลอลิงไต่ลาว ตามด้วย อะไรเอ่ย สอศาลา หรือวอแหวนคะลูก อะไรคะ ลอลิงไต่ลาว วอแหวนลงยา และอะไรคะ สอศาลาเงียบเหงานั่นเอง ใช่ไหมคะ มาดูเฉลยกันเลยนะคะ เป็นยังไงบ้าง ถูกไหมคะลูก เรียงได้ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องนะคะ ข้อต่อมาจ้า พยัญชนะที่คุณครูยะจะให้เด็กๆเรียงต่อไปนี้นะคะ ก็จะมี ลอจุลา อะไรคะลูก ออ่าง และฮอนกฮูกนะคะ ไปเริ่มกันเลยจ้า พยัญชนะเริ่มต้นด้วย ลอจุลาใช่ไหมคะ ลอจุลา ภาพพยอง ตัวถัดไปก็จะเป็นอะไรคะ อะไรคะลูก อะไรคะ ออ่างเนืองนอง ตามด้วย อะไรเอ่ย ตัวสุดท้าย หอนกฮูกตาโตนั่นเองค่ะ ใช่ไหมนะ ถูกต้องค่ะ ไหนใครตอบถูกหมดเลยทั้งห้าข้อ ยกมือให้ดูสิคะ เก่งขนาดนั้นเลยเหรอคะ อ้าว ต่อไปเรามาดูวิธีการเขียนพยัญชนะที่ถูกวิธีกันนะคะ วันนี้นะคะคุณครูยะจะให้เด็กๆมาดูวิธีการเขียน ตัวอะไรคะลูก พยัญชนะที่ชื่อว่า ชอชิงและ นอหนูนั่นเองนะคะ เรามาเริ่มที่พยัญชนะตัวแรกกันเลยนะคะ เด็กๆจ๋า พยัญชนะตัวแรกนะคะ ตัวนี้คือชอชิง เริ่มเขียนจากตรงไหนก่อน ชอชิงเริ่มเขียนจากมุมหลังคาก่อนแล้วหัวข้างหลัง ใช่หรือเปล่าคะ แบบนี้ถูกไหมคะลูก ไม่ถูกใช่ไหมคะ พยัญชนะชอชิงเริ่มเขียนจากการม้วนหัวข้างหน้าก่อนนะคะ เด็กก็เริ่มเลยนะคะ จากจุดสีดำตรงนี้นะคะ ลากเส้นตามรอยจุดประให้ตรงที่สุดนะคะลูก ตวัดม้วนหัวไปข้างหลัง ขีดเส้นตรงขึ้นไปข้างบน ตวัดโค้งมุงหลังคาข้างบนนะคะ เรียบร้อยจ้ะสำหรับพยัญชนะชอชิงนะคะ ต่อไปเรามาดูวิธีการเขียนนอหนูกันนะคะ เราก็เริ่มจากการเขียนหัวกลมที่ข้างหน้าก่อนนะคะ ลากเส้นตรงลงไปข้างล่างนะคะ ตวัดม้วนหัว ข้างหลัง ขีดเส้นตรงขึ้นไปข้างบนค่ะ นอหนูมุงหลังคาไหมคะลูก ไม่มีมุงหลังคานะคะ เรียบร้อยจ้าสำหรับพยัญชนะนอหนูนะคะ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเขียนพยัญชนะที่ถูกวิธีชอชิงและนอหนูนะคะ ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดในวันนี้กันนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือคัดไทยขึ้นมาเลยค่ะ เปิดงานไปที่หน้าที่สิบสี่นะคะ ในงานที่หน้าที่สิบสี่นี้นะคะ คุณครูยะจะให้เด็กอ่านคำตามภาพ ลากเส้นตามรอยประและระบายสีภาพนะคะ อ้าว เรามาดูกันเลยนะคะ รูปภาพแรกจ้ะ รูปภาพอะไรคะลูก ตรงนี้ รูปภาพทุ่งนาใช่ไหมคะ เด็กๆก็มาอ่านคำที่อยู่คู่กับรูปภาพทุ่งนากันเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูยะขออนุญาตเอาปากกาขึ้นมานิดนึงนะคะ อ่า รูปภาพที่อยู่คู่ กับคำเป็นรูปภาพทุ่งนา คำที่อยู่ข้างล่างนี้อ่านว่า นาค่ะ อ่านดังๆค่ะ นา เก่งมากนะคะ รูปภาพต่อไปจะเป็นรูปภาพแก้วน้ำนะคะ อ้าว อะไรคะที่อยู่ในแก้วน้ำ น้ำใช่ไหมคะ คำที่อยู่ข้างล่างตรงนี้ก็จะอ่านว่าน้ำนั่นเองนะคะ พยัญชนะที่คุณครูยะจะให้เด็กเขียนตัวแรกก็จะเป็น นอหนูนั่นเองค่ะ เด็กๆก็ลากเลยนะคะ จุดเริ่มห่างเด็กๆก็ต้องลากเชื่อมกันให้ได้นะคะ แค่นี้เอง อ้าว เรามาดูรูปภาพต่อไปจะเป็นรูปภาพของ ฉิ่งใช่ไหมคะ คำคำนี้อ่านว่า ฉิ่งนะคะ พยัญชนะที่เราจะได้เขียนต่อไปก็จะเป็น อะไรคะลูก ฉอฉิ่งนะคะ คุณครูยะก็จะเขียนบรรทัดข้างล่างให้เด็กๆดูนะคะ จุดเริ่มห่างเหมือนกันนะคะ เด็กๆก็ม้วนหัวตวัดม้วนหัวไปข้างหลังมุงหลังคานั่นเองค่ะ แค่นี้เอง ทำได้ไหมคะ เด็กๆเก่ง เด็กๆทำได้อยู่แล้วนะคะ คุณครูยะฝากให้เด็กทำเป็นการบ้านแล้วนำมาส่งคุณครูในวันที่เราเจอกันวันเปิดเรียนนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูยะก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก่อนจากกันคุณครูยะก็ฝากให้เด็กทบทวนบทเรียนอ่านพยัญชนะตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนฮูกกันด้วยนะคะ เพื่อที่เวลาที่เด็กๆอ่ะเรียงลำดับพยัญชนะเด็กๆจะสามารถเรียงลำดับพยัญชนะไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัวได้แม่นยำมากขึ้นนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเอง รับประทานอาหารให้ครบทุกมื้อด้วยนะคะ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ไม่ดื้อไม่ซนนะคะวันนี้คุณครูยักษ์ขอลาไปก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า